ในบางสูตรตรัสเปรียบเทียบ ความถูกต้อง10ประการนี่ว่าเป็นน้ำล้างบาป นี่จะพูดเทียบเคียงกับลัทธิอื่นที่ศาสนาอื่นที่เขามีน้ำล้างบาปในอินเดีย ลัทธิก่อนพุทธกาลหรือลัทธิอุปนิษัทนั่นน่ะพูดถึงน้ำล้างบาป ก็ติดต่อไปถึงศาสนาอื่นศาสนาที่เรียกว่าน้ำจะชำระบริสุทธิ์นั้นไปจากต้นตอนนี้ทั้งนั้นคือน้ำล้างบาป โทวนะโทวนะแปลว่าน้ำเป็นเครื่องชำระซึ่งบาป พระเจ้าตรัสว่า สัมมัตตะ10ความถูกต้อง10ประการเป็นโทวนะเป็นน้ำชำระบาป ในลัทธิอื่นในศาสนาอื่นเขาอาจจะถือเอาตรงๆตามความหมายก็คือน้ำเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำคงคาหรือแม่น้ำชื่ออื่นๆแล้วแต่ลัทธินั้นๆก็จะถือแม่น้ำอะไรว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไปรดด้วยน้ำในแม่น้ำนั้นแล้วก็หมดบาปก็จึงไปอาบน้ำแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเพื่อหมดบาป ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำนั้นแล้วหมดบาป พระพุทธองค์ไม่ทรงยอมรับข้อนี้แต่ยอมรับว่ามีน้ำอีกชนิดหนึ่ง คือสัมมัตตะ10ความถูกต้อง10ประการนี้เป็นน้ำอาบแล้วบาป พุทธบริษัทเราก็อาจจะมีการอาบน้ำชำระบาปได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำในแม่น้ำ น้ำคือการประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนทั้ง10ประการท่านอาบแล้วมันก็หมดบาป น้ำในแม่น้ำนั่นนะมันจะหมดบาป ได้อย่างไรมองไม่เห็น ถ้าว่าน้ำในแม่น้ำมันทำให้หมดบาปได้แล้ว ไอ้เต่าปลาสัตว์ทั้งหลายในแม่น้ำนั้นก็จะหมดบาปไปด้วยเพราะมันแช่อยู่ทั้งวันทั้งคืน นี่มันเป็นไปไม่ได้หรือมันน่าหัวเราะอย่างนี้ นั่นคำว่าน้ำล้างบาปมันจึงมาอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติให้มีความ ถูกต้อง10ประการ คือส่วนเหตุ8ประการและส่วนผลอีก2ประการรวมเป็น10ประการนี่ครบถ้วนนี้อันแล้วครบถ้วนทั้ง10นี่แล้วเป็นน้ำล้างบาป เราจึงรู้จัก พระพุทธศาสนาของเราว่ามีหลักการปฏิบัติอย่างนี้ ปฏิบัติมันถูกต้อง8ประการเรียกว่าอริยอัฏฐังคิกมรรค เกิดผลอีก2ประการรวมกันเป็น10ก็เรียกว่าสัมมัตตะ10เดินตามทางนี้เท่านั้นนะที่จะ ถึงจุดหมายปลายทาง เป็นการเกิดใหม่เป็นธรรมชีวีตามที่เราต้องการ ถ้าขอให้เราเดินตามทางนี้คือ อริยมรรคมีองค์8เนี่ยแล้วก็จะเกิดสัมมาญาณสัมมาวิมุตติเป็นธรรมชีวี ขึ้นมาทีเดียว แล้วก็จะเป็นอย่างชนิดที่เรียกว่าโอปปาติกะกำเนิดไม่ต้องรอเกิดจากท้องแม่ ไม่ต้องไปเข้าท้องมารดาที่ไหน มันเกิดได้โดยร่างกายที่มีอยู่นี่แต่มีความเปลี่ยนแปลงในทางจิตใจใหญ่หลวง มีความเกิดทางจิตใจ เป็นโอปปาติกะ และแต่การประพฤติปฏิบัติมากหรือน้อยจะเป็นโอปปาติกะเพียงพระโสดาบันก็ได้ เป็นโอปปาติกะสูงขึ้นไปถึงพระสกิทาคามีก็ได้ สูงขึ้นไปถึงพระอนาคามีก็ได้ สูงขึ้นไปถึงพระอรหันต์ก็ได้ แต่มันจะเกิดโดยวิธีของโอปปาติกะกำเนิด คือเกิดพลุ้งขึ้นมาในใจโดยทางจิตใจ ไม่ต้องค่อยๆโตค่อยๆโตอย่างเด็กทารก เรา อาจจะมีการเกิดโดยโอปปาติกะกำเนิด เกิดเป็นธรรมชีวีมี ชีวิตเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นชีวิตในเบื้องต้นนี้ก่อน ถ้าเดินต่อไปอีกก็จะเกิดเป็นพระอริยเจ้ามีพระโสดาบันเป็นต้นดังที่กล่าวแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็หวังที่จะเกิดเป็นธรรมชีวีมีชีวิตที่ถูกต้องมีชีวิตที่เป็นธรรมะ การเสียก่อนเถิด แล้วก็จะงอกงามต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปจนเกิด เป็นพระอริยเจ้า ตามลำดับตามลำดับพอถึงพระอรหันต์แล้วก็หยุดเกิดเลิกเกิดจบการเกิดกันที่ตรงนั้น เรื่องมันก็จบอีก เรื่องจบก็หมายความว่า หมดปัญหาหมดทุกข์โดยประการทั้งปวง มันตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาตรงนี้ดิตรงที่จะปฏิบัติอย่างไรนี่เป็นปัญหา นั่นขอให้ถือหลักปฏิบัติ ชนิดที่ว่าสามารถจะประพฤติกระทำได้ในที่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งทุกเวลาทุกสถานที่ เพื่อมีการกระทำที่อยู่ในร่องรอยของอัฏฐังคิกมรรคดังที่กล่าวแล้ว เราจะพูดให้มันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญก็คือว่า ให้มีความถูกต้องทางกายทางวาจาทางใจความถูกต้องทางกายทางวาจาทางใจขอเติมอีกอันหนึ่งคือทางความคิดเห็น เราไม่จะพูดกันแต่เพียงว่าทางกายทางวาจาและทางใจ มันมีอีกทางซึ่งเหนือไปกว่าทางใจคือทาง ทิฏฐิทิฏฐิความคิดความเห็น ไม่ทำผิดทางกายไม่ทำผิดทางวาจา ไม่ทำผิดทางจิต แต่ว่าทิฏฐิยังวิปริตอยู่ยังใช้ไม่ได้ หรือจะพูดสมัยก็ว่า <coughs> ถูกต้อง โดยสามความหมาย คือมีศีลสมาธิปัญญา ศีลคือถูกต้องทางกายและวาจา สมาธิคือการถูกต้องทางจิต ปัญญาคือความถูกต้องทางความคิดความเห็น เอาคำนี้เป็นหลักจะง่ายกว่าขอเสนอใหม่ว่าเอาสามคำนี้เป็นหลักมันจะกำหนดได้ง่ายกว่า คือขอให้ทำอย่างมีศีลสมาธิปัญญาในทุกๆการกระทำให้มีการกระทำที่มีศีลสมาธิปัญญา อยู่ในทุกๆการกระทำคือให้แต่ละ การกระทำที่กระทำอยู่ในแต่ละวันนั่นน่ะ มันมีความเป็นศีลคือถูกต้องทางกายทางวาจา และมีความเป็นสมาธิคือถูกต้องทางจิต และให้มีการถูกต้องทางปัญญา คือความคิดความนึกหรือทางวิชาทางหลักวิชา ให้มันถูกต้อง ตรงนี้อยากจะอธิบายเป็นพิเศษหน่อยว่า คำว่าศีลสมาธิปัญญานี่จะใช้ได้ดีในกรณีทั่วไปทุกๆกรณี แต่เรามันไม่มองกันเองไม่มองก็ไม่เห็นไม่เห็นก็พูดไม่ถูกหรือทำไม่ถูก ก็มีความถูกต้องทางศีลทางสมาธิ ทางปัญญา หรือเรียกว่ามีศีลสมาธิปัญญาก็แล้วกันไม่ต้องใช้คำว่าถูกต้องอีกก็ได้ ถ้ามีศีลสมาธิปัญญาก็มีความถูกต้องทางกายทางวาจาทางใจและทาง ทิฏฐิ หรือทางหลักวิชา ทำงานตามธรรมดาทำไร่ทำนากันดีกว่า ซึ่งเป็นกิจการที่เป็นล่ำเป็นสันทำไร่ทำนา ก็ต้องมีความถูกต้องทั้งศีลสมาธิปัญญา คนทำนาทำสวนต้องมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ในการกระทำที่ทำไร่ทำนา การบังคับให้ทำนั่นแหละเป็นศีล จิต มุ่งหมายหมดเลยนี่เป็นสมาธิ ปัญญานี่รู้ว่าจะทำอย่างไร ชาวนารู้ว่าจะทำนาอย่างไร นี่เป็นเรื่องปัญญา ชาวนาทำด้วยกำลังใจทั้งหมดนี่เรียกว่าเป็น สมาธิ มีการบังคับให้ทำไม่ให้เหลวไหลนี่เรียกว่าเป็นศีล ศีลสมาธิของการทำนาศีลสมาธิปัญญาของการทำนามีอยู่อย่างนี้นะ เอ้าเปรียบให้มันง่ายเล็กเล็กก็มาว่าจะผ่าฟืน จะผ่าฟืน มันก็มี ศีล คือว่าบังคับ ให้ทำให้ดีที่สุด และจิตนี่ก็ตั้งไว้ดีที่สุดที่จะผ่าฟืนแล้วก็มีปัญญาที่จะพาให้ออกมาได้โดยง่าย นี่เป็นเรื่องทางใจ